ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมบน Samsung Galaxy J7 ผมในปี 2025 แต่ว่า J7 เนี่ยจะเป็นปี 2016 เลยนะครับ ผ่านมา 10 ปี โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่า FreeFire ยังพอเล่นได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ RAM 2 CPU Exynos นะครับ ซึ่งมันจะมีบางรุ่นที่เป็น CPU Snapdragon 617 เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Android 6 ซึ่งแอปบางแอปอาจจะไม่รองรับแล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าพวก YouTube พวกแอปพื้นฐานบางแอปมันก็ยังโหลดหรือใช้งานได้อยู่นะ ตอนแรกเดี๋ยวจะไปลองปรับสุดดูก่อนนะครับ ปรับสุดของรุ่นนี้นะ ก็คือก็จะมีการตั้งค่าประมาณนี้นะครับ แต่แนะนำให้ปรับราบรื่นเล่นดีกว่า แล้วก็โอเค เดี๋ยวลองปรับตั้งค่าประมาณนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ถามว่า PUBG กับ ROV เล่นได้ไหม PUBG ผมไม่แนะนำนะครับ แล้วก็ ROV น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ แต่มันต้องโหลดแพท พื้นที่มันไม่พอนะครับ 16 กิกมันโหลดนู่นนี่นั่นแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ได้เครื่องนี้มาในราคา 190 บาท ปุ่มสวิตช์มันหลุดนะครับ กดปุ่มไม่ได้ แต่ว่ากดปุ่มในหน้าจอได้อยู่ ใช้พวกแอปอื่นๆแทน ก็พอดูหนัง YouTube ได้อยู่นะ มัน 190 บาทเองทุกคนแบบคุ้มๆอยู่
Heads up! Enemy dropping close.
ไม่เน้นเล่นเกมอ่ะ เอามาไว้รับสายโทรเข้าโทรออกแบบดู YouTube แบบเนี้ย โอ้โห ผมว่า ราคานี้มันก็ถือว่าคุ้มอยู่
Got a gun!
เพราะถ้าไปซื้อแบบสภาพดีเลยอ่ะ เขาขายกันอย่างต่ำๆ 700-800 ขึ้น หรือไม่ก็หลักพัน หลักพันขึ้นอ่ะทุกคน อาจจะสุ่มเจอบอทเล่นไม่เก่งยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
Double kill. Triple kill.
โอ้โฮ น่าจะบอท <laughs> อย่างเยอะ อันนี้ก็มาลองเล่นให้ดูก็พอเล่นได้นะ ทัชสกรีนเครื่องนี้มันน่าจะยัง เจ้าของเขาน่าจะใช้งานมาน้อยนะครับ พอใช้งานได้เครื่องค่อนข้างร้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ทัชสกรีนได้ปกติ อาจจะหน่วงๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าเครื่องมันอายุ 10 ปีแล้วอะทุกคน แต่เท่าที่ดูในสเปคข้อมูลก็หน้าจอ Super AMOLED เลยหน้าจอมันสวยดีนะครับ แต่มันก็อาจจะยังไม่ได้ถึงกับสวยเท่ากับพวก จอ S8 S9 นะครับ จริงๆ ถ้าเจอแบบราคาหลักพันน่ะ ใครจะหารุ่นนี้ผมว่า ถ้าใครที่กำลังหาแบบมีงบหลักพันน่ะ อย่างน้อยๆพันกว่าๆพันต้นๆ ก็ลองพวก S8 S9 ดูเผื่อมีขายอาจจะเป็นแบบรุ่นมีตำหนินะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น J รุ่นอื่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็นมือถือ Samsung ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มัน Android มันเก่าแล้วเป็น Android 6 นะครับ อาจจะพอแค่ โหลดแอปโหลดเกมบางตัวได้นะครับ เกมสเปคเบาๆแบบนี้พอเล่นได้อยู่ มาลองเล่นกันให้ดูประมาณนี้นะครับผมมีแล็กแล้วก็เครื่องร้อนนะครับผมทัชสกรีนพอได้แบตยังพอเก็บไฟอยู่นะครับ เครื่องได้มา 190 บาทเล่นได้ประมาณนี้นะครับผมมีแหลกๆหน่อย